สวัสดีนะครับเช้านี้นะครับก็ทักทายกันนะครับหน้ายังไม่ล้างนี่แหละครับใครตื่นหรือใครยังไม่ตื่น บางคนอาจจะยังไม่ตื่นนะครับบางคนก็อาจจะตื่นนะครับไปทำงานแล้วนะครับตอนเช้านะครับสำหรับผมก็ มาทักทายกันนะครับวันนี้ก็ตื่นแต่เช้าหน่อยนะครับพอดีรู้สึกตัวมาก็นี่ก็ประมาณหกโมงนะครับ ก็วันนี้จะนำตัวเลขตัวหนึ่งมานะครับฝันแปลกๆนะครับบางคนบอกอ้าวฝันอีกแล้วฝันอีกแล้ว <laughs> ฝันอีกแล้วนะครับฝันอีกแล้วทำไมถึงฝัน อืมเดี๋ยวจะบอกว่ากินเยอะฝันเยอะนะครับตื่นเช้าหน้ามันก็บวมๆนิดนึงนะครับหน้าบวมๆนะครับหน้าบวมๆนะครับก็ทักทายกันเช้านี้นะครับสำหรับตัวเลขงวดวันที่ สิบหกกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับรู้สึกว่ากระแสเลขดังนะครับหลายท่านก็คงจะทราบดีนะครับว่าเก้าห้านี่มาแรงจนฉุดไม่อยู่นะครับแต่ผมวันนี้ผมจะนำตัวเลขตัวหนึ่งนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับผมก็ไม่ได้ไปเองหรอกครับแต่ทาง <coughs> พระอาจารย์ตั๊กนะครับท่านก็ ลาสิกขาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นฆราวาสแล้วก็ได้มีการไปรำบวงสรวงไป อะไรของตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับอยู่ที่แถวบ้านลงเรืออยู่แถวอำเภอสตึกนะครับแต่ผมเองก็ได้ตัวเลขนะครับได้ตัวเลขจากทางพระอาจารย์ตั๊กมาเรียบร้อยนะครับพระอาจารย์ตั๊กให้ตัวเลขมาเลยนะครับรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับพระอาจารย์ตั๊ก ให้รางวัลที่หนึ่งมาเลยนะครับ ท่านส่งไลน์มาให้นะครับพอดีมีไลน์ท่านอยู่นะครับ แต่สำหรับตัวเลขนะครับตัวเลขผมนะครับงวดนี้ ผมว่าผมไม่ซื้อตัวอื่นหรอกผมจะซื้อทะเบียนรถผมนะครับซื้อทะเบียนรถตัวเองนะครับใครจะซื้อตัวไหนผมไม่รู้นะครับแต่เลขดังผมก็ ผมคงซื้อไม่ได้นะครับเลขดังเก้าห้า เก้าห้า แปดห้า เก้าห้าอะไรเนี่ยน่าน่าจะเต็มนะครับน่าจะเต็มตัวเลขตัวนี้นะคิดว่าคงจะเต็มนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คงหาลำบากแล้วนะครับเพราะว่าไปเช็คมาดูก็ ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้ว ก็เลยว่างวดนี้ก็คงจะซื้อทะเบียนรถตัวเองนะครับเพราะว่างวดที่แล้ว ก็ได้ เลขท้ายมานะครับสามสี่สอง งวดนี้ก็เมื่อคืนก็ฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถของตัวเองนะครับทะเบียนรถของผมเองนะครับ ก็ สามสี่ห้าสองนะครับสำหรับตัวผมเองเมื่อคืนผมฝันว่ารถเกี่ยวกับรถฝันว่ารถตัวเองมันเสียไปซ่อมรถอะไรประมาณนี้นะครับผม ผม นี่จะว่าฝันเยอะก็เยอะนะจะว่าฝันให้เยอะก็ฝันนะครับคนเราก็มีความฝันนะครับ ว่าจะซื้อสามสี่ห้าสองนะครับสี่ห้าสอง สามสี่สามห้า สี่ห้าสี่สอง นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนตัวผมนะผมบอกผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกทะเบียนรถผมนะทุกท่านโปรดกรุณานะครับใช้ดุลพินิจนะครับใช้ดุลพินิจนะครับคนเรามีสตินะครับตั้งสติตั้งสติไปดูคลิปมาหลายๆที่นะครับผมอยากให้ตั้งสตินะครับไม่ใช่ว่าเขาไปทรงตรงไหนมาก็บอกว่าตรงนั้นจะออกตัวนี้เด่นตัวนี้ดังนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับผมก็จะพยายามนะครับทำให้ตัวเลขมันน้อยลงที่สุดนะครับผมจะทำให้ตัวเลขมันน้อยลงที่สุดนะครับสำหรับวันที่ออกนะครับเพราะมันตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับกระชั้นชิดเข้ามาแล้ว นะครับสำหรับตัวเลขของผมเองนะครับก็สามสี่ห้าสองนะครับก็ไปสลับเอานะครับใครชอบทะเบียนรถนะครับสามสี่ห้าสองผมก็ลุ้นของผมมาตลอดนะครับออกไม่ออกก็ตามไปเรื่อยๆนะครับห้าสองผมไม่กล้าปล่อยนะครับเดี๋ยวมันหลุดนะครับปล่อยปุ๊บที่มันออกนะครับ สามสี่ห้าสองนะครับเมื่อคืนเขาฝันดีนะครับเลขตัวนี้ สำหรับเลขพระอาจารย์ตั๊กนะครับพระอาจารย์ตั๊กได้ส่งไลน์มาให้นะครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ยคุยเยอะอืดอาดอืดอาดยืดยาดนะครับจะบอกก็ไม่บอกนะครับบางคนบอกโอ้ยดีลาอยู่นั่นแหละนะครับ ถ้าไม่บอกไม่พูดเดี๋ยวจะไม่เข้าใจอีกนะครับไม่เข้าใจอีกให้ไปดูหลายๆที่นะครับเพื่อเป็นแนวทาง เดี๋ยวพระอาจารย์ตั๊กส่งมาให้นะครับส่งมาให้ มีเลขตัวไหนบ้างนะครับจดนะครับจดนะครับเพราะว่าตัวมันเล็กมากเลยนะครับตัวมันเล็กเหลือเกินนะครับ พระอาจารย์ตั๊กนะครับพระอาจารย์ตั๊กนะครับ นะครับ พระอาจารย์ตั๊กก็บอกว่า ถ้าอยากรวยนะครับ ขอร้องนะครับให้สลากนะครับ กินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกนะครับฟังดีๆนะครับสิบหกกันยานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วผมก็จะทำหน้าปกไว้ด้วยนะครับบางคนโอ้ยเข้ามาถามเหลือเกินว่างวดวันที่เท่าไหร่นะครับผมบอกว่าให้เข้ามาดูในคลิปผมแล้วก็กดติ๊กไปที่หน้าวิดีโอนะครับมันจะขึ้นวันที่หมดเลยนะครับหน้าปกตัวไหนไม่มีวันที่ไม่ต้องเข้าไปดูนะครับไม่มีวันที่ไม่ต้องเข้าไปดู แล้วก็จะถามผมอีกว่าวันที่ไหนวันที่ไหนนะครับ เพราะวันที่ผมลงให้หมดเลยนะครับวันที่หนึ่งไอ้วันที่เท่าไหร่ผมจะมีการลงวันที่ให้พร้อมนะครับพระอาจารย์ตั๊กให้มาแล้วนะครับนะครับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ เก้าสิบเก้าต้นให้โชคนะครับปู่ดำ นารายณ์สุโธนะครับ วังแม่มูลนะครับ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพระอาจารย์ตั๊กบอกไว้เลยนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ เก้า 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 รางวัลที่หนึ่งนะครับเก้า เก้า เก้า เก้ารวดนะเก้าเบิ้ลเก้าอ่ะเก้าทุกตัวนะครับ เก้าจะมาหรือเปล่านะครับ รางวัลข้างเคียงนะครับ รางวัลข้างเคียงนะครับโอ้โหมาวันนี้อาจารย์ตั๊กนี่ท่านให้ผมเรียกอาจารย์ตั๊กแล้วกันนะครับเพราะว่าท่าน ไม่ได้เป็นพระแล้วนะครับผมจะเรียกอาจารย์ตั๊กแล้วนะอาจารย์ตั๊กอาจารย์ตั๊ก ผมก็ได้ไปบ้านที่บ้านท่านมาแล้วอาจารย์ตั๊กให้รางวัลข้างเคียงมาด้วยนะครับเก้า เก้า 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 แปด เก้า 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 แปด รางวัลข้างเคียงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับรางวัลข้างเคียงนะครับเก้า เก้า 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 หนึ่ง ศูนย์โอ้โห ทางรางวัลที่หนึ่งรางวัลข้างเคียงใครได้ยังนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับเก้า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  อาจารย์ตั๊กท่านให้มาอย่างนี้นะครับอันนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปนะครับท่านส่งตัวเลขมาให้ผมเลยนะครับผมรับปากแล้วได้ตัวเลขผมจะแจ้งให้ทราบทันทีนะครับนี่ท่านส่งตัวเลขมาให้เลยนะครับ สำหรับนะครับตัวหน้านะครับเลขหน้าหมุนสี่ครั้งนะครับ สี่ ศูนย์ เก้า นะครับตัวหน้านะครับสี่ศูนย์เก้า อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวหน้าหมุนสองครั้งนะครับสี่ศูนย์เก้า สองศูนย์เจ็ดนะครับ เลขท้ายสามตัวนะครับหมุนสองครั้งนะครับ สอง สอง เก้านะครับสอง สอง เก้านะครับอีกหนึ่งตัวก็คือห้า แปด เก้านะครับห้าแปดเก้าสำหรับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสองตัวท้ายนะครับ เก้า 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 นะครับชัดเจนไหมนะครับเก้า เก้านะครับเก้า เก้า สำหรับนะครับ ก็ ตัวกันนะครับท่านมีบอกให้ตัวกันมาอีกต่างหากนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต้องให้ตัวกันนะครับ ตัวกันนะครับตัวกันนะครับ พระอาจารย์ตั๊กให้มาอย่างนี้นะอาจารย์ตั๊กท่านให้มาอย่างนี้นะครับ หกเก้า เก้าหก สองหก หกสอง สองเจ็ดเจ็ด สองแปด สองเก้า เก้าสอง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ห้าแปด เก้าแปด เก้าเจ็ด อ่ะอาจารย์ตั๊กให้มาอย่างนี้นะครับบอกว่า อยากได้บุญนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับท่านว่าอย่างนี้นะครับท่านก็บอกว่ามาอย่างนี้นะครับมันอาจจะตัวเล็กนะครับมันอาจจะตัวเล็ก นะครับท่านท่านมีการให้ ไอ ดี ไลน์ มาด้วยนะครับ ไอ ดี ไลน์ อาจารย์ตั๊กนะครับศูนย์ แปด สองนะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ แปด สาม เจ็ด ห้านะครับอาจารย์ตั๊กนะครับ ไอ ดี ไลน์ อาจารย์ตั๊กนะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ แปด สาม เจ็ด ห้า ท่านใดสนใจก็ทักไปหาท่านได้ ไอ ดี ไลน์ นะครับ อาจารย์ตั๊ก จินใจ นะครับ ตามนี้นะครับฟังทันหรือเปล่านะครับฟังทันหรือเปล่า อันนี้ของอาจารย์ตั๊กล้วนๆเลยนะครับผมจะทวนให้อีกรอบนึงนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับอาจารย์ตั๊กให้มานะครับเก้า เก้า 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 เก้าล้วนๆเลยนะครับ รางวัลข้างเคียงนะครับ เก้า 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 แปดนะครับอีกหนึ่งตัวครับ เก้า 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 หนึ่ง ศูนย์นะครับสำหรับเลขหน้าหมุนสองครั้งนะครับสี่ ศูนย์ เก้านะครับสอง ศูนย์ เจ็ด เลขท้าย หมุนสองครั้งสามตัวนะครับ สอง สอง เก้า ห้าแปดเก้า นะครับสำหรับเลขท้ายสองตัวนะครับ เก้าเก้า นะครับอันนี้สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับใครสนใจก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงได้นะครับนำไปเพื่อเป็นแนวทางในการวิเคราะห์พิจารณานะครับสำหรับเลขพระอาจารย์ตั๊กวันนี้นำมาฝากกันนะครับสำหรับตัวกันนะครับพระอาจารย์ตั๊กให้มานะครับอ๋อผมติดปากเดี๋ยวติดติดติดปากบอกพระอาจารย์ตั๊กอาจารย์ตั๊กก็พอนะอาจารย์ตั๊กพอท่านสึกแล้วนะครับ มีกันนะครับสองตัวนะครับหกเก้า เก้าหก สองหก หกสอง สามตัวนะครับสองเจ็ดเจ็ดนะครับ แล้วก็สองแปด สองเก้า เก้าสอง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ห้าแปด เก้าแปด เก้าเจ็ด โอเคนะครับจำได้นะครับอาจารย์ตั๊กนะครับให้มาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็โอ้ยเหมือนคนไม่มีบ้านเลยนะครับผมก็นอนไว้ทั่วนะครับนอนไปทั่วนะครับวันนี้ก็ติดงานนะครับแถวบุรีรัมย์อีกนะครับ ติดงานแถวบุรีรัมย์ บางคนบอกโอ้ทำงานอะไรนะครับผมก็ไปเรื่อยๆผมงี้นะครับ ตัวเลขก็มีการให้ไปแล้วนะครับสำหรับ ส่วนตัวผมเองนะครับมันเลขดังมันก็อย่างว่านะครับมันคงหาซื้อไม่ได้นะครับเก้าห้าอะไรเนี่ย พวกเลขดังๆนะครับหลายคนก็จะทราบดีนะครับว่างวดนี้เลขมันดังนะครับ ส่วนตัวผมเองเลขดังผมซื้อไม่ได้ผมก็จะซื้อทะเบียนรถตัวเองนะครับงวดนี้นะครับผมจะซื้อทะเบียนรถนะครับ สามสี่ห้าสองนะครับสามสี่ห้าสอง ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมนะครับใครอย่ามาซื้อตามผมนะครับอย่ามาซื้อตามผมนะถ้าอยากซื้อตามผมผมก็ไม่ว่านะครับสามสี่ห้าสอง สี่สาม สี่สอง ห้าสอง สี่ห้า กลับไปกลับมาสลับไปสลับมานะครับเพราะเมื่อคืนฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถผมนะครับ ส่วนตัวผมคนฝันอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับท่านใดชอบนะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ผมย้ำนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อในการตัดสินใจนะครับไปดูมาหลายๆที่ดูดูมาหลายๆจุดนะครับเพื่อในการตัดสินใจบางคนบอกว่าผมลงคลิปให้เลขหลายตัวนะครับผมลงเพื่อจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับตัวเลขผมได้มีการสรุปไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวเลขผมสรุปไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับไปย้อนดูคลิปนะครับ ตัวเลขมีการสรุปให้แล้วนะครับสำหรับงวดนี้นะครับก็เดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวตัวเลขมันจะงงกันนะครับเป็นคลิปๆไปนะครับชอบอาจารย์ตั๊กก็ซื้อของอาจารย์ตั๊กไปนะครับชอบทะเบียนรถผมก็ซื้อทะเบียนรถของผมไปนะครับชอบจุดไหนก็ซื้อจุดนั้นไปนะครับเพื่อไม่ให้ตัวเลขมันหลายตัวนะครับเดี๋ยวมันจะหลายตัวซื้อหลายตัวก็หมดตังค์เยอะนะครับหมดตังค์เยอะ นะครับชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นเลยนะครับอย่าตามกระแสมากนะครับตามกระแสมากเดี๋ยว กระเป๋าตังค์นะครับมันจะแบนนะครับกระเป๋าตังค์กระเป๋าแบนเดี๋ยวแฟนทิ้งนะครับเดี๋ยวยุ่งอีกนะครับเดี๋ยวเดือดร้อนมานะก็ใช้สตินะครับอยากให้ทุกท่านนะครับใช้สตินะครับในการรับชมนะครับผมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่มีผมไม่มีสิทธิ์ให้ทุกท่านมาบังคับให้มาเชื่อผมให้มาอะไรผมหรอกแต่ผมก็เป็นได้แค่แนวทางนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสำหรับตัวผมเองก็ลุ้นก็เสี่ยงอยู่แล้วนะครับผมก็บอกผมลุ้นผมเสี่ยงอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับเดี๋ยวเราจะรวยๆไปด้วยกันนะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังท้อแท้ผิดหวังนะครับหวังว่า ที่อยากจะได้โชคนะครับ งวดที่จะมาถึงนี้ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ซื้อตัวไหนก็ขอให้ออกตัวนั้นนะครับ สวัสดีครับ